ยี่สิบ อันดับพระปิดตาที่มีราคาชุดที่ หนึ่ง หนึ่ง พระปิดตาหลวงปู่กลิ่นวัดสะพานสูง จังหวัดนนทบุรีปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ราคาหลักแสนขึ้นไป สอง พระปิดตาอาจารย์ทองเท่าวัดเขาอ้อจังหวัดพัทลุง ราคาหลักหมื่นขึ้นไป สาม พระปิดตาหลวงปู่ภูวัดอินทรวิหารกรุงเทพมหานคร ราคาหลักหมื่นขึ้นไป สี่ พระปิดตาหลวงปู่ปี่วัดค้างคาวจังหวัดนนทบุรี ราคาหลักหมื่นขึ้นไป ห้า พระปิดตาหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาปล่องจังหวัดเชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ราคาหลักหมื่นขึ้นไป หก พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดหนองตำลึงจังหวัดชลบุรีปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ราคาหลักหมื่นขึ้นไป เจ็ด พระปิดตาหลวงปู่เฮี้ยงวัดป่าอรัญญิกาวาสจังหวัดชลบุรีปี สองพันห้าร้อยสาม ราคาหลักหมื่นขึ้นไป แปด พระปิดตาอาจารย์นามวัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงปี สองพันห้าร้อยสิบ ราคาหลักหมื่นขึ้นไป เก้า พระปิดตาพ่อท่านเขียววัดหลงบนจังหวัดนครศรีธรรมราชปี สองพันห้าร้อยสิบ ราคาหลักหมื่นขึ้นไป สิบ พระปิดตาสารพัดดีหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ราคาหลักหมื่นขึ้นไป สิบเอ็ด พระปิดตาข้าวตอกแตก เนื้อนวะหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ราคาหลักหมื่นขึ้นไป สิบสอง พระปิดตาปุ้มปุ้ยเนื้อนวะพ่อท่านคลิ้งวัดลุงทองจังหวัดนครศรีธรรมราชปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ราคาหลักหมื่นขึ้นไป สิบสาม พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง กรุวัดนางชี กรุงเทพมหานครปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ราคาหลักหมื่นขึ้นไป สิบสี่ พระปิดตาพิมพ์กบหลวงพ่อพักวัดบึงทองหลางกรุงเทพมหานครปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ราคาหลักหมื่นขึ้นไป สิบห้า พระปิดตาหลังยันน้ำเต้า ท่านเจ้าคุณนอนวัดเทพศิรินทร์กรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ราคาหลักหมื่นขึ้นไป สิบหก พระปิดตาหลวงพ่อเผาวัดบางกระสอบจังหวัดสมุทรปราการปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ราคาหลักพันขึ้นไป สิบเจ็ด พระปิดตาหลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมดกรุงเทพมหานครปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ราคาหลักหมื่นขึ้นไป สิบแปด พระปิดตาปุ้มปุ้ยหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ราคาหลักหมื่นขึ้นไป สิบเก้า พระปิดตาผงชาญหมากหลวงพ่อคงวัดชำปางามจังหวัดฉะเชิงเทราปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราคาหลักหมื่นขึ้นไป ยี่สิบ พระปิดตาพาโชคหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ราคาหลักหมื่นขึ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ